การรักตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัวและไม่ใช่การเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางของโลกแต่คือหลักฐานของความสุขที่แท้จริงเป็นการยอมรับ เข้าใจและเห็นคุณค่าในตัวเองโดยไม่ต้องรอให้ใครมาเติมเต็มหรือรับรองว่าเราดีพอ ความรักตัวเองไม่ใช่เรื่องของการซื้อของแพงๆให้ตัวเองหรือพูดคำปลอบใจหน้ากระจกทุกเช้าเพียงเท่านั้นแต่มันลึกซึ้งกว่านั้นมากมันเริ่มจากการมองเห็นว่า เรามีคุณค่าโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครดูเราเพียงพอในแบบที่เราเป็นและเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบเพื่อที่จะคู่ควรกับความรักหรือชีวิตที่ดี หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตในการพยายามทำให้ผู้อื่นพอใจพยายามให้ใครบางคนยอมรับ พยายามเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นจนลืมไปว่าตัวเองมีดีอยู่แล้ว การรักตัวเองจึงหมายถึงการหยุดวงเวียนอยู่กับคำว่า ถ้าฉันเป็นแบบนี้เขาจะรักฉัน หรือถ้าฉันเก่งขึ้นกว่านี้ฉันจะมีคุณค่าแล้วเปลี่ยนเป็นคำว่าฉันรักตัวเองในแบบที่ฉันเป็นตอนนี้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต การรักตัวเองจริงๆต้องเริ่มจากการตั้งใจฟังเสียงข้างในของตัวเองไม่ใช่เสียงของสังคม เสียงของความคาดหวังหรือเสียงของอดีตที่ยังติดอยู่ในใจมันคือการหยุด และถามตัวเองว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงเราอยากได้อะไรเราต้องการพักไหม หรือเรากำลังฝืนอะไรบางอย่างที่ไม่ใช่ตัวเราอยู่หรือเปล่าเป็นการยอมรับความรู้สึกทุกอย่างของตัวเองโดยไม่ตัดสินไม่ผลักไสแม้กระทั่งความรู้สึกด้านลบ เช่นความเศร้าความโกรธหรือความอิจฉาเพราะทุกอารมณ์เป็นส่วนหนึ่งของความเป็นมนุษย์ เมื่อลองมองเข้าไปข้างในลึกๆเราจะเห็นว่าความไม่รักตัวเองมักเกิดจากบาดแผลในอดีตบางคนเติบโตมาในสภาพแวดล้อม ที่เต็มไปด้วยคำวิจารณ์เต็มไปด้วยความคาดหวังหรือความรู้สึกว่าต้อง ทำดีให้ได้ถึงจะมีคุณค่า สิ่งเหล่านี้ฝังอยู่ในใจโดยที่เราไม่รู้ตัวและทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่ดีพอเสมอต่อให้เราประสบความสำเร็จแค่ไหนได้รับคำชมมากเพียงใด เราก็ยังรู้สึกว่างเปล่าหรือไม่มั่นใจอยู่ดีเพราะเราไม่เคยได้รับการยืนยันจากข้างในว่า เราเพียงพอแล้วในแบบที่เราเป็น วิธีหนึ่งในการรักตัวเองมากขึ้นคือการให้อภัยตัวเองหลายคนใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกผิดความเสียใจในอดีต หรือการโทษตัวเองซ้ำไปซ้ำมาความรู้สึกเหล่านี้ทำให้เราเหนื่อยล้า และตัดพลังงานชีวิตไปโดยไม่รู้ตัวการให้อภัยไม่ใช่การลืมว่า เคยทำผิดอะไรแต่คือการยอมรับว่าตัวเราก็เป็นมนุษย์ที่มีข้อผิดพลาด และเราสามารถเรียนรู้เติบโตและเริ่มต้นใหม่ได้ทุกเมื่อความเมตตาต่อตัวเองคือพื้นฐานของความรักที่มั่นคงและแท้จริงที่สุด อีกหนึ่งสิ่งสำคัญคือการตั้งขอบเขตในความสัมพันธ์ รักตัวเองหมายถึงการรู้ว่าอะไรที่เราควรยอมรับ และอะไรที่เราควรปฏิเสธ เราไม่จำเป็นต้องยอมให้ใครทำร้ายจิตใจเพียงเพื่อจะได้ไม่โดดเดี่ยว หรือเพื่อรักษาความสัมพันธ์นั้นไว้การกล้าที่จะพูดว่า พอแล้ว หรือฉันไม่โอเคกับสิ่งนี้ คือการประกาศให้โลกรู้ว่าเรารักตัวเองมาก พอที่จะไม่ปล่อยให้ใครทำลายคุณค่าภายในของเราได้ และเมื่อเรารักตัวเองมากพอ เราจะไม่รู้สึกผิดเมื่อถอยออกจากบางความสัมพันธ์ ที่เป็นพิษไม่รู้สึกแย่เมื่อเลือกตัวเองก่อนใคร การดูแลตัวเองในชีวิตประจำวันก็เป็นหนึ่งในภาษาของความรัก เช่นการนอนให้พอกินอาหารดีๆเคลื่อนไหวร่างกายออกกำลังกายพาตัวเองไปในที่ที่มีพลังบวก หรือทำสิ่งที่เติมเต็มจิตใจการใส่ใจร่างกายและจิตใจคือการบอกตัวเองว่า เราใส่ใจคุณค่าของชีวิตตัวเอง การปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสภาวะหมดพลังเครียดเรื้อรัง หรือทำงานจนลืมหายใจ เป็นสัญญาณว่าเรากำลังลืมที่จะรักตัวเอง เมื่อเรารักตัวเองอย่างแท้จริงเราจะเปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองต่อชีวิตอย่างสิ้นเชิงเราจะไม่กลัวความล้มเหลว เพราะรู้ว่าความล้มเหลวไม่ได้ลดคุณค่าในตัวเรา เราจะไม่พยายามวิ่งตามใคร เพราะรู้ว่าความสุขไม่ใช่การแข่งขันกับคนอื่น แต่คือการใช้ชีวิตในแบบที่เรารู้สึกสงบ และเติมเต็มเราจะไม่เสแสร้งหรือใส่หน้ากากเพื่อให้ใครพอใจ เพราะเรากล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง สิ่งมหัศจรรย์ที่ตามมาคือเมื่อเรารักตัวเองอย่างแท้จริงเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาโดยไม่ต้องพยายาม เพราะพลังของความมั่นคงจากภายในนั้นจะส่งออกไปในทุกสิ่งที่เราทำผู้คนจะรู้สึกได้ถึงพลังงานที่เปลี่ยนไป เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เพราะเราไม่พยายามบีบคั้น หรือเรียกร้องจากคนอื่นให้มาเติมเต็มสิ่งที่เราขาด แต่เราเข้าไปในความสัมพันธ์ด้วยความเต็ม พร้อมความรักที่สมบูรณ์ เริ่มต้นจากภายในและสะท้อนออกไปยังทุกด้านของชีวิต เมื่อเราเริ่มรักตัวเองเราจะเริ่มเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆ เราจะขอบคุณสิ่งธรรมดาที่เคยมองข้ามเราจะเห็นว่าแม้ในวันที่แย่ชีวิต ยังมีแสงเล็กๆซ่อนอยู่เสมอ การมีความสุขจึงไม่ใช่เรื่องของการได้ครอบครอง หรือรอให้ชีวิตสมบูรณ์แบบแต่คือการอยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน และรักตัวเองแม้ในวันที่ยังไม่สมบูรณ์ บางครั้งการรักตัวเองก็ต้องอาศัยความกล้าความกล้าที่จะเลือกทางที่คนอื่นไม่เข้าใจกล้าที่จะพูดความต้องการของตัวเองออกมา กล้าที่จะยืนหยัดแม้จะอยู่คนเดียว และกล้าที่จะเชื่อว่าชีวิตสามารถดีขึ้นได้จริงๆ ไม่ใช่แค่ในนิทาน หรือเรื่องเล่าการรักตัวเองจึงไม่ใช่แค่ความรู้สึกแต่คือการตัดสินใจที่ต้องฝึกฝนทุกวันต้องหมั่นสังเกตหมั่นเรียนรู้และหมั่นให้อภัย หากวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองยังไม่รักตัวเองพอยังรู้สึกไม่มั่นใจ ยังกลัวการอยู่คนเดียว หรือยังมีเสียงวิจารณ์ตัวเองในใจอย่างหนักหน่วง ขอให้รู้ว่าคุณไม่ได้ผิด หรือแปลกกว่าคนอื่นทุกคนต่างมีเส้นทางการเยียวยาเป็นของตัวเอง และเส้นทางของคุณมีคุณค่าในแบบของมันไม่ต้องเร่งไม่ต้องเปรียบเทียบ ขอแค่คุณเริ่มต้นที่จะสังเกตความรู้สึกของตัวเองใส่ใจตัวเองเหมือนที่ใส่ใจคนอื่นแล้ว ให้เวลาตัวเองได้พักได้เติบโตอย่างช้าๆ การรักตัวเองไม่ใช่ปลายทางแต่คือการเดินทางเป็นกระบวนการที่ไม่มีจุดสิ้นสุด เพราะทุกวันเราจะได้รู้จักตัวเองมากขึ้นเจอบาดแผลใหม่ๆ หรือความท้าทายใหม่ๆ แต่หากเรามีหลักฐานของความรักตัวเองที่มั่นคงเราจะสามารถยืนหยัดผ่านทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์และเมื่อถึงวันนั้น เราจะเข้าใจว่า ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่สิ่งที่ต้องไปแสวงหาแต่มันอยู่ในใจเราตลอดมารอให้เราเปิดใจยอมรับและรักตัวเองให้มากพอเท่านั้นเอง